โอเคสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Fosch Outdoor นะ วันนี้เรามาติดประตูออโต้กัน บริษัท DB SCHENKER อยู่พัทยาเลยนะครับ พัทยาบางละมุง ติดตั้งเสร็จแล้ว บานสูงมากนะครับ สามเมตรสองเซนเฉพาะบานประตู กว้างเมตรเจ็ดเซน บานเปลือยแต่ว่า ตัวกระจก สิบ มิล อบ temper นะครับ ก็ใช้ได้ลดน้ำหนัก ก็แล้วแต่สูตรนะครับ บางที่ก็
งานวิ่ง
สิบสอง สิบ ส่วนนี้เราใช้ ไมโครเวฟเซนเซอร์ต่อเป็นตัวกันหนีบ เพราะว่าพื้นที่ด้านข้างไม่สามารถที่จะ เดินสายลงมาได้ เป็นประตูบานไม่มีกรอบมันเปลือยนะครับ ก็ทำงานได้ดีอยู่ อาจจะมี ช่วงที่ไม่ค่อยเร็วนัก เพราะว่ากลัวอันตราย ก็มียางกันกระแทกอยู่ตรงนี้นิดนึง แล้วก็เจาะล็อก พี พี ปกติมาตรฐานนะครับ ใส่ไกด์ กระจกตัวนี้ค่อนข้างชิดอยู่นะครับ เพราะว่าใช้เป็นร่อง ร่องยู ร่องยูตลอดบานเลย ถ้าเป็นตัวร่อง กล่องหรือคิ้วเทก็จะมีแกบเยอะตรงนี้แกบก็จะไม่เยอะนะครับ แล้วอาศัย ช่วงของ บานซ้อนตัวนี้เข้ามาช่วยโอเค ก็เรียบร้อย สวยงาม อันนี้โอเคยัง
ตรงไหม
โอเคแล้วมั้งชวนลองปิดฝาเลย เดี๋ยวถ้าไม่ได้ไงก็ค่อยงัด ออฟฟิศสวยมากเลยนะครับ
ดูยังไงโอเคแล้วกันฟังแล้วโอเคแล้วติดกัน
ดี บี Schenker เห็นพี่เขาบอกทำเกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์
ไอ้วันนี้ผมมันนี่มันเท่าไหร่แก๊ปแก๊ปสารเหล็กครับครับ
ปื๊ด
ผมจะได้ไปสั่งอะไร
เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวลูกค้าไปเก็บรายละเอียดนิดหน่อยตอนนี้ใช้งานได้เรียบร้อยดี โอเค เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ